สวัสดีทุกคนจากช่อง BK Auto Garage วันนี้ผมมาจะพาทุกคนเข้าสู่การรีวิวเชิงลึกของสุดยอดเครื่องบินรบแห่งปี 2026 รุ่น TF-29 Astra ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองยุคใหม่ขององค์การรบทางอากาศซึ่งเน้นความเร็ว ความคล่องตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยและศักยภาพในการรบได้ทั้งระยะไกลและการปะทะระยะใกล้อย่างสมบูรณ์แบบ TF-29 Astra ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่หลายประเทศจับตามองด้วยความสนใจ เพราะการผสมผสานเทคโนโลยีล่องหน ระบบควบคุมการบินแบบอัจฉริยะรวมถึงขุมพลังที่พัฒนาใหม่ทั้งหมด ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคการรบอากาศขั้นต่อไปอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ภายนอกของ TF-29 Astra ถูกออกแบบให้เน้นความเฉียบคมแบบสเตลท์เต็มรูปแบบ ตั้งแต่มุมปีกแบบเฉียงที่คำนวณตามหลัก Radar Reduction การจัดวางช่องอากาศเข้าแบบซ่อนลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ไปจนถึงพื้นผิวด้านพิเศษที่ช่วยกระจายพลังงานเรดาร์ออกจากแหล่งวัดสัญญาณ ศูนย์น้ำหนักเครื่องบินถูกปรับใหม่เพื่อสร้างความสมดุลสูงสุดในทุกความเร็ว ตั้งแต่การบินความเร็วต่ำสำหรับการลงจอดแบบควบคุมละเอียด ไปจนถึงระดับซูเปอร์ครูซที่บินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องเปิดใช้ระบบเผาไหม้เสริม นอกจากนี้ตัวเครื่องยังออกแบบให้รองรับการบำรุงรักษาง่ายขึ้น โดยใช้โมดูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ถอดเปลี่ยนเป็นแพ็คได้ภายในไม่กี่นาทีทำให้ภาพรวมการใช้งานระยะยาวมีความคุ้มค่าอย่างมากสำหรับกองทัพที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพและความต่อเนื่องของภารกิจ ด้านสมรรถนะ TF-29 Astra ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าประมาณ 20% พร้อมทั้งสามารถรักษาการไหลของอากาศในระดับสูงสุดแม้อยู่ในสภาวะเร่งความเร็วอย่างเฉียบพลัน จุดเด่นคือระบบควบคุมอุณหภูมิห้องเผาไหม้ที่ใช้วัสดุเซรามิกผสมโลหะเบาพิเศษทำให้เครื่องยนต์ทนความร้อนระดับสูงมาก โดยไม่เกิดความเสียหายระยะยาว ความเร็วสูงสุดของเครื่องบินสามารถทะลุระดับแมท 2.4 ได้อย่างสบาย และที่สำคัญคือสามารถทำซูเปอร์ครูซระดับแมท 1.6 ได้แบบต่อเนื่อง โดยไม่สร้างภาระด้านเชื้อเพลิง ถือเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มนักล่ารุ่นปี 2026 ระบบอาวุธของ TF-29 Astra ได้รับการออกแบบให้พกพาได้ทั้งแบบซ่อนภายในช่องเก็บอาวุธเพื่อรักษาคุณสมบัติสเตลท์และยังมีจุดติดตั้งแบบภายนอกเพื่อเพิ่มภาระการบรรทุกในภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องล่องหน ปืนกลหลักเป็นรุ่นปรับลดแรงถีบทำให้การยิงในระยะประชิดมีความนิ่งแม่นยำยิ่งขึ้น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่รองรับมีทั้งระยะประชิด ระยะกลางและระยะไกลที่สามารถเชื่อมระบบติดตามเป้าหมายกับเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่แม่นยำมากระบบการยิงแบบ Link Data ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันและเลือกยิงตามลำดับความสำคัญได้ทันทีโดยไม่ต้องลดความเร็วของเครื่องบิน นอกจากนี้ยังรองรับขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินแบบนำวิถีหลายประเภท รวมถึงระเบียบอัจฉริยะที่สามารถปรับรูปแบบการระเบิดตามลักษณะของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับเซ็นเซอร์ขั้นสูง พูดถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นหัวใจของ TF-29 Astra นั้นถือว่าก้าวล้ำอย่างมากระบบเรดาร์ AESA รุ่นล่าสุดมีระยะตรวจจับไกลขึ้นกว่า 2 เท่าเมื่อเทียบกับเรดาร์ของเครื่องบินรบรุ่นก่อนหน้า อีกทั้งยังสามารถติดตามเป้าหมายที่บินช้า บินเร็ว หรือซ่อนตัวหลังภูเขาได้อย่างแม่นยำขึ้นเพราะการประมวลผลแบบปรับแต่งตามสภาพพื้นที่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ TF-29 Astra สามารถป้องกันตนเองจากการล็อกยิงของขีปนาวุธเรดาร์ได้ถึง 3 ชั้น ทั้งการรบกวนสัญญาณการหลอกเซ็นเซอร์ และการใช้เป้าลวงแบบอัจฉริยะนอกจากนี้ระบบจัดการการบินยังใช้ AI แบบเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับทำให้การควบคุมเครื่องบินมีความนุ่มนวล แม่นยำและตอบสนองตามสไตล์การบินของนักบินแต่ละคน ในส่วนของห้องนักบิน TF-29 Astra ถูกออกแบบเพื่อให้ตอบโจทย์เทคโนโลยีปี 2026 อย่างแท้จริงด้วยจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ panoramic display ที่แสดงข้อมูลแบบ dynamic ตามสถานการณ์การบิน การจัดตำแหน่งข้อมูลสำคัญอยู่ในตำแหน่งที่ลดการละสายตาของนักบิน ช่วยให้สามารถควบคุมเครื่องบินได้ โดยไม่เกิดความล่าช้าขององค์การตัดสินใจ ระบบควบคุมด้วยท่าทางมือแบบ HUD เสมือนจริงช่วยให้นักบินสามารถสั่งงานฟังก์ชันสำคัญได้ โดยไม่ต้องสัมผัสปุ่มจริง การออกแบบเบาะนั่งใช้วัสดุใหม่ที่รองรับแรง G สูงทำให้การบินแบบหมุนตัวหรือดึง G หนักในระหว่างสู้รบมีความปลอดภัยและลดอาการล้าของร่างกายลงอย่างมาก TF-29 Astra ยังโดดเด่นในด้านการประหยัดเชื้อเพลิงด้วยการใช้ระบบบริหารไหลเวียนอากาศรอบเครื่องที่ปรับตามความเร็วอัตโนมัติ เครื่องบินสามารถปฏิบัติการในระยะยาวได้โดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้งในภารกิจลาดตระเวนหรือภารกิจกดดันทางอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบเสริมพลังงานจากจุลกังหันไฟฟ้าภายในปีกเพื่อจ่ายพลังงานให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ต้องดึงพลังจากเครื่องยนต์หลักมากเกินไป สิ่งนี้ช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และลดความร้อนโดยรวมของระบบพลังงาน ความสามารถในการปฏิบัติการกลางคืนของ TF-29 Astra ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นระบบตรวจจับอินฟราเรดสามารถติดตามวัตถุที่ไม่มีแสงหรืออยู่ในสภาพทัศนวิสัยต่ำได้อย่างชัดเจน เพราะใช้เซ็นเซอร์ Dual Range ที่สามารถวิเคราะห์อุณหภูมิได้ละเอียดกว่าเดิม